สวัสดีครับโชคดีมีช่างนะครับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของเลื่อยนะครับตรงนี้เป็น Makita Dcs นะครับ ลูกค้าบอกว่าเวลาติดแล้ว มันวอดนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับลูกค้าส่งออนไลน์มาครับตัวนี้เดี๋ยวจะล้างเช็คเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี้นะครับเบื้องต้นเราก็จะถอดทำการเช็คไอความเสียหายภายนอกก่อนนะครับตัวนี้ดูรูน็อตนะครับน็อต รู้สึกว่าจะ ตัวนี้น่าจะถูกรื้อซ่อมมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะน็อต จะถูกดัดแปลงมานะครับไม่ใช่น็อตเดิมของเขานะครับตัวนี้ ครับเราก็จะไขน็อต4ตัวตรงนี้นะครับเพื่อแยกไอ้ฝา ครอบสตาร์ทออกนะครับตัวนี้ก็แต่ว่าต้องไขฝาปิดน้ำมันเครื่องกับไอ้น้ำมันหล่อโซ่กับน้ำมันเชื้อเพลิงออกก่อนนะครับถึงจะถอดออกได้นะครับในส่วนของตัวนี้ ก็หลังจากที่เรายกฝาครอบสตาร์ทออกมาแล้วนะครับเราจะมาเช็คความเสียหายด้านในนะครับว่ามีส่วนไหนเสียหายบ้างนะครับตัวนี้ ก็ นะครับดู ลักษณะ ก่อนนะครับว่ามีตรงจุดไหนที่เราจะต้องแก้ไขบ้างครับตรวจสอบดูก่อนนะครับ นี่ครับผมโอเค เนาะสายมีน้ำมันมาด้วยนะครับตัวนี้ใส่น้ำมันมาด้วย ก็มาตรวจเช็คดูนะครับจะมีปัญหาก็คือตรงท่อลมตรงนี้นะครับค่อนข้างจะหลวมนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับท่อลม นี่ครับดูสายไฟตรงคอยนะครับเช็ครายละเอียดนะครับเพื่อที่เราจะได้เคลียร์ทีเดียวนะครับว่ามีตรงไหนเสียหายบ้างเราก็จะได้แจ้งเจ้าของเครื่องเขานะครับว่า มีตรงจุดไหนบ้างที่จะต้องซ่อมต้องเปลี่ยนนะครับก็นี่ครับสายไฟนะครับ ตัวนี้ถอดคาบูออกมาเรียบร้อยนะครับถอดมาเรียบร้อยก็ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเลื่อยนะครับมันอยู่กับที่เลื่อยนะครับก็จะมีสิ่งอุดตันอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายไฟนะครับที่จะต้องซ่อมแซมนะครับเพราะว่าตัวนี้พันเทปมาหลวมๆนะครับไอสายมันเปื่อยนะครับบางอันโผล่ ก็ถอดคาบูออกมาดูแล้วครับหนึ่งจุดก็คือเนี่ยครับตรงตะแกรงกรองนะครับมันจะมีสิ่งอุดตันอยู่เยอะมากนะครับนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าแปลนนะครับตัวนี้มันมีลักษณะผมสงสัยนะครับก็คือมันจะมีเทปพันเกลียวมา มันก็จะต้องแสดงว่าตรงจุดนี้น่าจะมีปัญหานะครับตรงหน้าแปลนอาจจะ เป็นเกลียวรูดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่า จะใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวถอดออกมาดูก่อนนะครับตอนนี้หลังจากที่เราถอดออกมาดูก็เนี่ยครับดูสภาพครับก็คือรูตรงเนี้ยมันเสียนะครับเกลียวมันเสียไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำการแก้ไขโดยเพิ่ม หาน็อตนะครับที่มันเกลียวมันคมกว่านี้นะครับลองใส่ไปว่าดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็คือต้องดูระยะยาวครับว่าน็อตมันจะถอยมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำการแก้ไขในอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วจุดต่อไปครับตัวนี้เป็นจานไฟนะครับ ก็เห็นไหมสังเกตว่ามันจะไอตรงเกลียวมันจะโผล่ขึ้นมาเยอะมากนะครับลูกค้า สาเหตุก็คือตัวนี้ครับเดือยตัวนี้สึกไปหมดแล้วครับมันก็
ริมจานไฟลูกค้ามันสึกไปหมดแล้วนะครับเนี่ย
เวลาใส่เข้าไปมันก็ไม่มีร่องริมแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยครับดูรอยถูที่มันเคยถูมานะครับ
มันใส่ ไป มันเปลี่ยน ที่มันถูมาเนี่ยครับเป็นรอยถูมาตั้งนานแล้ว
นี่คือ สาเหตุนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
นะ
ก็คือเวลาร่องริมเขา
ก็คือตัวเนี้ย
ไอจังหวะจุดระเบิดมันผิดเพี้ยนไปนะครับมันก็มีการจ่ายไฟการจุดระเบิดอะไรเงี้ยก็ทำให้มีปัญหาในการติดเครื่องสตาร์ทเครื่องได้นะครับเครื่องอาจจะไม่มีแรงหรือว่าอาจจะติดยากอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ
ที่เจาะ ใส่เบริ่งแทนนะครับ แล้วครับ
อีกหนึ่งปัญหาที่เราจะต้องทำการแก้ไขครับน่าจะต้องเซาะทำร่องริมใหม่นะครับแต่ว่า ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะแข็งแรงสู้แบบเดิมได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องคอยดูกันก่อนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่จะซ่อมนะครับ จุดต่อมานะครับเช็คดูตัวโครงสร้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตัวโครงนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเอามาล้างทำความสะอาดนะครับพวกนี้ก็คือพวกเศษพวกนี้เดี๋ยวเราก็จะได้ไล่เช็คได้ถูกครับตัวนี้ก็ยางกันสะเทือน1ตัวนะครับขาดนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ โอเคครับผมตัวนี้ก็ซีลข้อเหวี่ยงนะครับรู้สึกว่าจะรั่วแล้วครับหลวมรั่วนะครับก็เปลี่ยน นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุและสาเหตุนี้ก็คือน้ำมันหล่อโซ่ไม่ไหลนะครับ สายนะครับเสียหายแล้วก็ไอตัว เฟืองหล่อโซ่เนี่ยมันสกปรกมากครับเพราะว่ามีพวกเศษขี้เลื่อยอะไรเงี้ยเข้าไปอัดนะครับตัวนี้นี่ครับดูครับผมแกะออกมาให้ดูแล้วนะ นี่ครับนี่เห็นไหมมีเศษขี้เลื่อยเศษขี้ผงอะไรเต็มเลยนะครับ ตัวนี้โอเคนี่เป็นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ อุดตันนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเราก็จะทำการล้างทำความสะอาดเลยนะครับทั้งหมดเลยครับทั้งตัวเครื่องตัวโครงคือทุกอย่างล้างหมดนะครับทำความสะอาดหมดนะครับ แล้วก็ไล่เช็คจุดเสียหายนะครับเราจะได้ซ่อมได้ง่ายนะครับเรามองได้เห็นได้ชัดนะครับว่ามีตรงไหนบ้างที่มันเสียหายนะครับคือเอามาล้างทำความสะอาดนะครับเสื้อสูบอะไรเงี้ยเสื้อสูบตัวนี้สวยครับเสื้อลูกสวยครับไม่มีปัญหานะครับตรงจุดนี้นะครับก็จะมีปัญหาพวกจานไฟพวกซีลข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าจานไฟนี่ก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเวลาเราใส่ลิ่มไปแล้วอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่ลิ่มนะครับมันจะอยู่ได้ทนได้นานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องลองไปลุ้นกันดูนะครับ โอเคหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการประกอบกันนะครับ ตัวนี้เราจะมาเริ่มประกอบกันที่ตัวซีลข้อเหวี่ยงกันก่อนนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากครับก็เหมือนใส่ซีลข้อเหวี่ยงทั่วไปแล้วทาจระบีนิดนึงนะครับตัวนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็จะมีนี่ตัวนี้คืออ่างล่างครับตัวอ่างล่างนี่ก็จะมีพวกประเก็นจะเป็นประเก็นหนังไอ้ประเก็นอะไรเขาเรียกอะไรประเก็นยางนะครับเนี่ยครับตัวนี้ นะครับสำหรับแปะไว้ประเก็นล่างนะครับในส่วนของน็อตเนิตอะไรเงี้ยเราก็ล้างทำความสะอาดหมดแล้วครับเพราะว่าเวลามันเอาไขควงไปจับหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้แน่นนะครับมันจะไม่มีเศษอะไรไปอุด
ได้ครับเข้าไปสกัดครับ ฟานไดกินบอลนะครับ
นะครับเวลาเราไขมันจะได้ไม่รูดนะครับหัวนะครับเนี่ยครับล้างทำความสะอาดเสร็จ
แต่ว่า
หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค
พักใจด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นชุดปั๊มนะครับที่เราทำความสะอาดล้างขี้ฝุ่น
ครับหลุดบอลไม่ได้ครับกักโปทิ้งมา
ล้างเศษผงอะไรออกหมดแล้วนะครับทั้งในตัวปั๊มแล้วก็ในตัวเสื้อนะครับตัวนี้นี่ครับส่องดูได้ครับไม่มีเศษอะไรค้างอยู่แล้วนะครับ
กักโปทิ้งมาสโยตัดเกมเลยครับแบบมี เหลืองหรือเปล่า ว่า ปีกครับไม่รอด
ก็ทำให้มันโล่งๆครับเดี๋ยวเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับถ้าเกิดว่ามันสะอาดหรือว่ามันไม่มีอะไรอุดตัน
กาหน้าก็ต้องโดนนะครับเพราะว่าเหมือนเขาเอง ยอม ฟาวเพื่อแลกมาอยู่แล้วครับ
ยังไงมันก็ออกนะครับน้ำมันหล่อโซ่นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมันจะยากตอนที่เราถอดเปลี่ยนล้างปั๊มนี่แหละครับเพราะว่า
ที่ช่องเบอร์ครับ ระหว่างตรงกลางครับมันก็มีลิเวอร์พูลชมกันที่โค้ช โจต้านะครับ
มันจะต้อง คือง่ายๆผ่าเครื่องไปเลยนะครับในส่วนของตัวนี้มันถึงจะ
มา กักโปได้เปิดเกมโต้
ทำตัวนี้ได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
โยนี่ก็เป็นนักเตะ กาหน้านะครับ
ซับซ้อนนะครับมันอยู่ข้างในนะครับ
แต่ระยะยัง
ก็คือ จะเปลี่ยนตัวนี้ก็คือต้องผ่าเครื่องนะครับโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เอาตัวปั๊มไปประกอบเข้ากับโครงเครื่องเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับก็ใส่เข้าไปครับเขาก็จะมีล็อกอะไรของเขาอยู่นะครับตัวนี้เปลี่ยนสายไปเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวก็ทำจุดอื่นต่อครับตัวนี้ก็เป็น
เป็นข้อของแพ้เลย
ชุด ตัวกันสะเทือนนะครับ
ฤดูกาลที่แล้วบอร์นมัธ
นี้สายน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับใส่เข้าไปนะครับ
ยิงประตูนอกบ้านได้แค่17 ลูก
ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยเปลี่ยนสายใหม่แล้วนะครับ โอเค นี่อยู่ข้างในนะครับเรียบร้อย โอเคนะครับ ก็มาในจุดนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนไอตัว ยางกันสะเทือนนะครับ เดี๋ยวนะครับเปลี่ยนตัวนี้หนึ่งตัวนะครับมันจ้องกล้องมันจับไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวผมจะงัดเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนเสร็จแล้วเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัว ยางกันสะเทือนตัวนี้เป็นท่อลมนะครับตัวเดิมมันหลวมนะครับผมก็เลยเปลี่ยนอะไรตัวใหม่ให้ตัวนี้เป็นงานเทียบนะครับไม่ใช่งานแท้นะครับตัวท่อลมตัวนี้นะครับ
ขึ้นไปครับ
เพราะว่าของมาจิต้าแท้ตัวนี้หายากมากครับก็คือตัวนี้ต้องหางานเทียบนะครับเป็นงานจีนนะครับในส่วนของสายไฟคอยไฟเงี้ยครับที่มันขาดแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาท่อหดนะครับสวมเข้าไปนะครับเพื่อว่าไม่ให้สายไฟมันเปลือยออกมาอย่างนี้นะครับมันก็จะได้ดูแบบดูปลอดภัยแล้วก็ไฟมันจะได้ไม่รั่วลงกาวนะครับเวลาเราติดอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับก็คือเอาให้จบไปเลยนะครับในเมื่อเรารื้อถึงขนาดนี้แล้วครับมันก็จะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังนะครับในส่วนของตัวนี้ ครับก็พอนี่คือเศษเดิมมันครับ ตัวนี้ก็การใส่เสื้อสูบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปหน่อยนึงครับมันก็ลงแล้วเห็นไหมง่ายมากครับใส่ง่ายกว่าพวก411อะไรอย่างงี้อีกนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการประกอบเข้ากับโครงเครื่องเลยนะครับมันจะมีน็อต4ตัวอยู่ข้างใต้ครับไขให้แน่นเลยครับยึดตัวเครื่องไว้เลยนะครับตัวนี้ โอเคครับในส่วนนี้หลังจากที่เรายึดอะไรเรียบร้อยแล้วครับเราก็จับตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ประกอบตรงส่วนอื่นกันไปนะครับในส่วนของคาบูตัวนี้นะครับคาบูเรเตอร์ครับผมทำการถอดล้างออกให้หมดเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับเพราะว่า สภาพเดิมก็คือผ้าปั๊มก็ยังไม่ได้แข็งนะครับพวกผ้าปั๊มพวกประเก็นอะไรเงี้ยก็ยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการล้างเสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับเพราะว่าเช็คดูแล้วไม่ได้เสียหายนะครับ ในส่วนของผ้าปั๊มตัวนี้ก็จะประกอบพวกชุดคลัตช์นะครับ ก็ใส่ล็อกเกลียวนิดหน่อยนะครับการคลายนะครับก็หมุนเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับผมหมุนแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาบล็อกยิงอีกทีนะครับให้มันแน่นขึ้นนะครับก็กันหลุดนะครับผม โอเค มาในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ครอบนะครับก็จะมีฝาครอบตัวนี้นะครับเนี่ยครับเสร็จละ
เอาไปแล้วเหรอ
โอเคมาลองเครื่องกันครับ ตัวนี้หล่อโซ่เราก็เช็คให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเนี่ยครับเห็นไหมพอมันสะอาดแล้วทางเดินน้ำมันหล่อโซ่อะไรสะอาดนะครับมันก็ไหลครับเห็นไหม ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับในส่วนของจุดนี้ พอเราทำความสะอาดเครื่องอะไรอย่างนี้แล้วครับเราจะเช็คจุดเสียหายได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะพวกเศษอะไรเงี้ยจะได้ไม่ปกคลุมนะครับตัวนี้ก็จะใส่แผ่นกรองอากาศให้ไปอีก1ชิ้นนะครับแล้วก็ครอบไปนะครับครอบข้างบนแล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วครับตัวนี้ ก็นี่ครับเดี๋ยวไขน็อต4ตัวนะครับข้างบน1 2 3ครับตัวนี้เป็นน็อต3ตัวนะครับ ไขเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาตรวจเช็คสภาพข้างนอกกันครับว่าความเรียบร้อยนะครับนี่ครับผมล้างทำความสะอาดทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะดูเอี่ยมๆหน่อยนะครับก็คือดูแล้วแบบสบายตาอยากจับนะครับเวลาเราทำงานถ้าเกิดงานมันสกปรกอะไรเงี้ยเราก็มองเห็นจุดเสียไม่ได้ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็เวลาจับชิ้นส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะสกปรกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็อาจจะต้องเร่งช่วยนิดนึงนะครับมันถึงจะสตาร์ทติดง่ายนะครับโอเคครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ส่งให้ลูกค้านะครับแต่ผมแจ้งไปแล้วแหละว่าผมขอดูอาการของไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันจะทนไหมมันจะอยู่ได้ไหมมันจะรับมือได้ไหมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันคิดว่ามันโอเคแล้วถึงจะส่งกลับนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ครับสวัสดีครับผม